สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์วันอังคารที่ 19 ตุลาคม คืนวันอังคารนะคะ วันเมื่อวานวันจันทร์ที่ 18 เนาะ เมื่อวานผลนะคะ ผลออกดาว VIP ออก 89404 พี่น้องให้เด่น 0 กับเด่น 1แต่ว่าเจาะ 0002 นะคะ แล้วก็โดดไป 09 มารูดนะคะ มารูด 04 เนาะ เมื่อวานใครรูดก็ได้ 04 ไปนะคะ ดาววีนี่เป็นวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 ที่เข้าต่อเนื่องยังไม่หลุด แต่ก่อน 8 วันนั้นก็หลุดแค่ 2 วัน หลุด 2 วันนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าที่หลุดก็เข้า 4-5 วัน ส่วนมากดาววีก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็หลุดวัน 2 วันแล้วก็จะเข้ายาว แล้วก็จะหลุดวัน 2 วันนะคะ ทีนี้ มาดูดาวปกติ ดาวปกติ พี่น้องให้เด่น 1 กับ 9 ผลออก 8 6 1 1 5 มารูดนะคะ มารูดหลักร้อย 8 ไปจับ 898 869 แต่ว่ามา 861 นะคะ หลักร้อยพี่น้องไปจับ 2 กับ 8 ให้ แต่ว่าคู่จับ 10 12 และโดดไป 19 ข้ามนะคะ 1516 ไม่ได้มอง 1516 นะคะ ข้ามไป 19 เลย อันนี้ใครที่รูดนะคะ อย่างที่พี่น้องบอกแหละ รูดก็โอกาสเด้งบนล่างแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่รูดก็พลาด เพราะว่าพี่น้องจับให้แค่หลักละ 3 คู่ทั้งหมดหลักหนึ่งมันก็ 10 คู่ใช่ไหมคะ ก็จับให้แค่ 3 คู่เองต่อหลักต่อ 1 หลักนะ มันก็น้อยแต่ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ 4 วันติดอังคารพุธพฤหัสศุกร์เข้าเจาะหมดเลย แต่เมื่อวานนี้จับ เจาะพลาดนะคะสำหรับดาวปกติ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันต่อวันคืนวันอังคารที่ 19 ตุลาคมนะคะ คืนนี้นะพี่น้องให้ดาว VIP ดาว VIP รูด วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด 3 9 ค่ะ จับคู่ก็จะมี 30 31 38 นะคะ 92 93 แล้วก็ 95 นะคะ 3 ตัว 993 995 ให้ห่างๆกันหน่อย038แล้วก็030นะคะสำหรับดาว VIP ทีนี้ดาวปกติ ดาวปกติ ดาวปกตินะคะพี่น้องให้เด่นที่ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่0และก็4ค่ะ04นะคะจับคู่ก็จะมี04 05 06นะคะ แล้วก็41 42แล้วก็47ข้ามไป47เลย <laughs> ข้ามไป47ก็ ดูแล้วกันนะคะว่าจะข้ามเองไหมหรือจะมา43เปล่าแต่ว่าพี่น้องจับให้47ค่ะนะ สำหรับ3ตัวนะคะหลักร้อยพี่น้องเน้นไปที่หลักร้อย6นะคะ640 660แล้วก็7ค่ะ741เว้นไปอีกหน่อย741แล้วก็74 747นะคะ747นี่ค่ะ640 660 741แล้วก็747นะคะสำหรับ3ตัว นะนี่ค่ะ ดาว VIP 39 ดาวปกติ04นะคะวันนี้ก็ขอให้ล่วงทั้ง2ดาวเหมือนเคยนะคะเราล่วงมา2ดาวสถิติปังทีเดียวนะคะสถิติปังทีเดียวก็คือร่วง2ดาวมาติดติดกันเลยนะมาติดติดกันเลยนะคะก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังอีก นะคะสำหรับคืนนี้ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะแนวทาง ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีเป๊ะมีปังนะคะก่อนนำไปใช้ก็ พิจารณาดูก่อนได้ว่าชอบไม่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะ ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับนะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆอยู่ด้วยกันนานๆเป็นกำลังใจกันนะคะถ้าวันไหนพี่น้องไม่ลงคลิปก็จะพยายามมาลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะส่วนถ้าไม่อยากพลาดการติดตามพลาดแนวทางก็สามารถ เข้ากลุ่ม LINE VIP ได้นะคะมี2วิธีให้เลือกด้วยกันนะ1ก็คือร่วมทำกิจกรรม2ก็คือรายเดือนเดือนละ 200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตกวันละ 7 บาทถูกมากๆค่ะ เกินคุ้ม แนวทางวางให้หลายแนวทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาว จิปาถะลาวนะคะ แล้วก็นอยนะคะ ก็ตามไปได้ พี่น้องจะปักหมุดลิงก์ให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ